ค่ะอยากให้ทุกคนแบบ เลิก ตำหนิติเตียน Miss Universe คนล่าสุดได้แล้ว เพราะว่าถ้าใครได้อ่านข่าวจริงๆอ่ะนางน่าเอ็นดูนะ นางกลับประเทศตัวเองไม่ได้ ครอบครัวนางโดนแบบสืบสวนสอบสวนเป็นเรื่องเป็นราว และล่าสุดข่าวลงเลยนะว่าแบบทางการได้ค้นกระเป๋าของนางเรียบร้อยหมดแล้ว แบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะ คืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเชนิสก็ยังไม่ได้ไป homecoming ที่บ้านเนอะเพราะว่าทางประเทศนิการากัวเนี่ยไม่ให้นางกลับประเทศ ล่าสุดทางสื่อของนิการากัวก็ได้ลงว่าทางการก็ได้ค้นกระเป๋าของเชนิสหมดเลย ซึ่งกระเป๋าเนี่ยส่งไปที่บ้านยายของเชนิสนะคะ ทางการก็ได้ค้นเลยว่ามีแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับรัฐบาลหรือผิดต่อประเทศเขาหรือเปล่าก็ไม่ผิดอะไรใดๆทั้งสิ้นส่วน เอ็น ดี ของของ Miss Universe เอ็น ดี ที่ส่งกลับมาเม็กซิโกที่รู้กันเนาะส่วนครอบครัวของเชนิสโดนเอ่อโดนข้อหาหรือปะหักหลังบ้านเกิดเธอเข้าใจไหม ก็เอ็นดูเนาะสงสารนางคือกว่าจะมง Miss Universe เนี่ยมันก็ยากแล้ว ยังไม่ได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวไม่ได้ไป homecoming ซึ่ง เข้าใจคำว่าประเทศเผด็จการมันคือสุดๆเลยเนาะคือมึงทำอะไรไม่ถูกใจใช่ไหมก็ก็ไม่ให้เข้าประเทศหรือมึงทำผิดมึงดูผิด ล่าสุดฉันฟังข่าวมาแล้วว่านักคงนักข่าวที่แบบออกข่าวที่ตรงข้ามกับรัฐบาลคือนางเกลหมดเลยนะจ๊ะนางแบบให้ข้อหาหมดเลยบางอันนางก็ส่งออกนอกประเทศ บางอันก็แบบวีนผิดทุกอย่างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นใจนาง ตอนนี้เข้าใจแหละว่าบางส่วน move on ไม่ได้เพราะว่า เราแพ้เนาะเราได้รองหนึ่งจับมือกับนาง บางส่วนก็บอกว่าอยากให้คนมงอ่ะโดนปลดไปเลย ซึ่งการปลดขององค์กร Miss Universe เนี่ยมันต้องปฏิบัติหน้าที่ให้องค์กรไม่ได้ เธอเข้าใจไหมปฏิบัติให้ปฏิบัติหน้าที่ให้องค์กรไม่ได้ตอนนี้นางอ่ะปฏิบัติให้ได้แต่ มีข้อจำกัดบางอย่าง เช่น ไปออกรายการ Good Morning America ก็ต้องมี grooming ตอนนี้ยังออกรายการอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมันเพราะว่าเขา sensitive ในการตอบคำถามของนาง บางนางก็ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงเนาะ การตอบภาษาภาษาสเปนก็ต้องไป grooming หรือไปสอบภาษาอังกฤษทุกอย่างต้องทำก็คือ อย่างที่ทุกคนเห็นแหละทุกคนกัดนางว่าแบบนางยังไม่ได้ออกมาแสดงตัวใด ๆ เลย เพราะว่านาง sensitive มากหมายถึงว่าตอนนี้ที่นางเจออยู่มัน sensitive ต่อจิตใจนางมาก กว่าจะมงกว่าจะอะไรโดนข้อหาเผด็จการอะไรอีก ตัวนางก็ยังกลับประเทศไม่ได้ ก่อนหน้านี้ทางนี้ก็การากัวนะคะ ก็สนับสนุน กอง Miss Universe เนาะแต่ตอนนี้กอง Miss Universe นี้ก็ละกัว แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า ไปสืบประวัติคนมงเชนิสเนี่ย เคยลงถนน อยู่ตรงข้ามกับประเทศนาอ่ะอยู่ตรงข้ามกับเผด็จการ ก็เลยวีนก็เลยแบบไม่เอาดีกว่ากลัวป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยประเทศมันจะฮือขึ้นมาใหญ่เพราะตอนนางมงเนี่ยทุกคนลงถนนไปก็ถือธงฟ้าขาว ซึ่งธงฟ้าขาวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสัญลักษณ์ต่อต้านเผด็จการอยู่แล้ว แล้วนางก็ใส่ชุดฟ้าขาวอีกนางก็อุ๊บไปใหญ่เลย ก็เห็นใจนางนะคะ คลิปนี้ส่งกำลังใจให้ Miss Universe เออนี่ก็เรากลัวเนาะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจนาง แล้วก็ถ้าเรา move on ได้ก็ move on เราไม่ได้บังคับให้ใครต้อง move on แต่ว่าเราฟังแบบมีคนกัดนางแรงอะแต่ว่าเธอไม่เข้าใจใน situation ที่นางยืนอยู่ตอนนี้เธอเข้าใจไหมก็เป็นกำลังใจนางคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกดหัวใจฉันด้วยนะคะ